ไปน้องหมานำทาง นี่ก็คงใกล้จะถึงแล้วนะคะ กรมศิลปากรได้รับอนุญาตให้ใช้พื้นที่แห่งนี้ตามกฎหมายว่าด้วยการ ป่าไม้แล้ว ปราสาท ปลายบักวงเล็บ9ใกล้จะถึงแล้วนะคะ คิดว่าอย่างนั้น เพราะว่าเห็นป้ายแล้ว ไปกันต่อค่ะ โอ้ มาถึงแล้ว แล้วคิดว่าหมาหายไปไหนหมามาถึงก่อนเราอีกนะคะเนี่ย ถึงแล้วค่ะถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปดูบริเวณรอบๆกันเลยนะคะ ดูป้ายด้วยนะคะ
ไม่ได้หอบมากินแค่คนเดียวนะหอบยันมา หอบน้ำยันมา ไปอีกไหม
นี่มันต้นตะข้อนะ
ไม่ใช่ ป่า
อายุกี่ร้อยปี ต้องไปอ่าน
แย่ๆนะ ใช่ไหมไม่แน่ใจนะปุ้ย เอ็งมานี่เหรอเอ็งค่อยไปนั่นเนาะวันหลังเนาะ
ป้ายกรมป่าไม้ตรงนั้น อ๋อแยกเขตเลย ระหว่างกัน อ๋ออันนี้จะเป็นอีกอำเภอหนึ่งแล้วนะคะอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะไม่ใช่อำเภอเฉลิมพระเกียรติแต่เขตนะคะโอ้โหติดกันเลยค่ะ มาค่ะชมบริเวณรอบๆป่ะ ซูมเห็นไหมคะ ลายนะคะ เดี๋ยวเราจะซูมดูลาย อันนี้โบราณจริงๆค่ะ กี่ร้อยปีคะเดี๋ยวต้องถามเขานะคะ เดี๋ยวไปดูประวัติตรงนู้นดีกว่า เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูรอบๆนะคะ เดี๋ยวไปดูตรงป้ายไปอ่านประวัติ อายุกี่ร้อยปี เดี๋ยวพามาดูป้ายมาดูประวัติก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปดู นี่นะคะประวัติ ปราสาทไปบัตรหนึ่งนะคะ ปราสาทไปบัตรหนึ่งตั้งอยู่ในเขตตำบลจระเข้มากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์เป็นสิ่งก่อสร้างของศาสนาเป็น ก่อสร้างของศาสนสถานในศาสนาฮินดู อิทธิพลศิลปะเขมรที่สร้างขึ้น1 ใน 2แหล่งบนยอดเขาปลายบัตร เดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังเลยนะคะ ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่ดับลงแล้ว เช่นเดียวกันกับเขาพนมรุ้ง ซึ่งเป็นที่ตั้งของปราสาทพนมรุ้ง ทั้งที่เขาปลายบัตรและเขาพนมรุ้งต่างก็มีหลักฐานของระบบการจัดการน้ำโบราณที่นำน้ำศักดิ์สิทธิ์ จากปราสาทบนยอดเขาไหลไปสู่ชุมชนเบื้องล่างที่บารายเมืองต่ำแสดงถึงความเป็นชุมชนเมืองขนาดใหญ่ที่มีความเจริญอย่างมากในอดีต องค์ประกอบของปราสาทไปบัตรหนึ่งนะคะ ที่ยังเห็นได้ในปัจจุบันประกอบด้วยอาคารปราสาท ประธานและอาคารบริวารที่ตั้งอยู่ด้านหน้าสองหลัง ปราสาทประธานมีลักษณะเป็น อาคารผังสี่เหลี่ยมจัตุรัส ย่อมุมสร้างด้วยหินทรายและอิฐ เป็นห้องที่ใช้ประดิษฐานรูปเคารพหลักของศาสนสถาน มีประตูทางเข้าอยู่ทางด้านทิศตะวันออก ในขณะที่อีก3ด้านทำเป็นประตูหลอกอียะ <laughs> มีประตูหลอกด้วย ตั้งอยู่กึ่งกลางบนฐานไพทีศิลาแลงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าวางในแนวเหนือใต้ จึงสันนิษฐานว่าด้านข้างทั้งสองของปราสาทประธานเคยมีอาคารทรงปราสาทอีกสองหลังที่โครงสร้างด้วยอิฐและพังทลายไปหมดแล้ว อาคารบริวารด้านหน้ายังคงสภาพค่อนข้างชัดเจนทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของปราสาทประธานน่าจะเป็นอาคารบรรณาลัย มีทางเข้าเป็นซุ้มประตูทางด้านทิศใต้ มีการผสมผสานวัตถุก่อสร้างทั้งหินดินทรายและศิลาแลง ในขณะที่อาคารบริวารอีกหลังหนึ่งเหลือเพียงหลักฐานของหินฐานอาคารเป็นผังรูปสี่เหลี่ยมเท่านั้น จากลักษณะทางสถาปัตยกรรมและลวดลายส่วนประดับที่พบทั้งที่หน้าบันและทับหลัง พบว่ามีลักษณะเช่นเดียวกันกับปรางน้อย มีปราสาทพนมรุ้ง ซึ่งมีลักษณะศิลปะเขมรแบบปาปวนที่กำหนดอายุได้ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 หรือประมาณ 1,000 ปีมาแล้ว โอ้ my god อันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นแมงอะไรนะคะ แต่เยอะมากเลยนะคะ อยู่ตามหินนะคะ เยอะมากได้ยินเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเดี๋ยวไปดูตรงนี้กันนะคะ เยอะมาก ได้ยินเสียงไหมคะ นี่นะคะ อยู่ตามรูเนี่ยค่ะ เนี่ย แมงเต็มไปหมดเลย นี่นะคะไปค่ะเรามาดูรอบๆกันนะคะ อันนี้น่าจะเป็นอาคารบริวารดำมืดเลย ข้างบน แมงอะไรอะแมงอะไรจ้ะเยอะจน แมงอะไรจ้ะ นี่มันอยู่ตามหินนี่นะจ๊ะ ดำมืดเลยโอ้อยู่ก็เต็มเลยจ้ะอันนี้ไกด์นำเที่ยวของเรานะคะ พี่ชื่อพี่อะไรคะไกด์นำเที่ยวเรา ลุงอ้วนค่ะลุงอ้วน ลุงอ้วนเป็นไกด์พาเรามาที่นี่นะคะ เพราะว่าถ้าใครที่ไม่เคยมาอาจจะหลงได้นะคะ แมงเต็มไปหมดเลยนะคะ
มีเสียงด้วยนะ
ได้
เหมือนดวงเนาะ
มันกับแมงไอ้แมงอยู่กับข้าวสารเรานั่นแหละ
ใช่ใช่นั่นแหละ
แบบเดียวกันเลย
อันนี้น่าจะเป็นอาคารบริวาร
แต่มันจะเป็นแมงใหญ่
มันตัวใหญ่กว่าเนาะ
จริงๆอันนี้บูรณะอันนี้พังทลายไปแล้ว อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นอาคารบริวารอีกแต่ว่าพังทลายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
จะมีถ้ำอยู่นี่
อันนี้ก็คือจะเป็นสมบูรณ์มีถ้ำอยู่ที่ไหนจ๊ะ
ไม่แต่ก่อนนะมันจะมีรูเป็นถ้ำอย่างนี้เลยเขาปิดแล้ว
ปิดไว้
ปิดตาย
ปิดตายอ๋อ
มัน
ไอ้ตรงนู้นนะปูนเจ็บมืดเลย
อันนี้ข้างในนะคะ ข้างใน เห็นลุงอ้วนบอกว่า จะมีถ้ำนะคะแต่ว่าเขาปิดตายไปแล้วนะคะ ป่ะเดี๋ยวเราไปดู ข้างนอกกันนะคะ นี่นะคะเห็นลุงอ้วนบอกว่า ตรงนี้นะคะจะเป็นรูนะคะจะมีรูถ้ำนะคะข้างล่าง แต่ว่าเขาปิดตายไปแล้วนะคะซึ่งถ้ำเนี่ย ไม่รู้ว่าเดินทะลุไปถึงที่ไหนก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าปิดตายแล้วไม่ให้คนลงไปนะคะ นี่ค่ะจะมีรูถ้ำอยู่ตรงเนี้ยปิดตรงนี้เลยปิดตาย อันนี้เป็นปราสาทประธานนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ วันนี้เรามา เยี่ยมเยียนนะคะ ปราสาทมากกว่า 1,000 ปีอันนี้บูรณะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นประตูจริงนะคะที่เป็น อาคารประธาน แล้วก็จะมีที่เป็นประตูหลอก3ด้านนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นประตูหลอก นี่นะคะประตูหลอก อันนี้ด้านที่1นะคะประตูหลอก อันนี้เราก็จะมาบริเวณ รอบๆ นี่จะเป็นประตูหลอกด้านที่2นะคะ ว้าว บรรยากาศลมเย็นนะคะแต่ว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะคะ สวยงาม อันนั้นจะเป็น ที่บอกไปก่อนหน้านี้นะคะก็คือ จะเป็นปราสาทบริวารที่พังทลายไปแล้วไม่ได้บูรณะแล้วนะคะตรงนั้น อันนี้ ประตูหลอกด้านที่3 นี่นะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ บริเวณรอบๆ อันนี้คือจะอยู่ข้างบนเขาเลยนะคะ ซึ่งเราใช้ระยะเวลาเดินทางเนี่ยก็ประมาณ 2 กิโลนะคะ น่าจะ 2 กิโลกว่า ข้ามเขตเฉลิมพระเกียรติกับประโคนชัยนี่คือแบบใกล้ๆกันเลย อันนั้นก็จะเป็น นี่นะคะ ปราสาทตรงนั้นก็ พังทลาย ไปเหมือนกันนะคะ ส่วนอันนี้ที่เป็นปราสาทบริวารที่ บอกว่ามีทางที่มีทางลงถ้ำนะคะ แต่ว่าปิดไปแล้ว ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นประตู ที่ปิดตายเหมือนกันนะคะ นี่นะคะบริเวณรอบๆ ปราสาทนะคะ มุมนี้จะมองเห็นปราสาท
เป็นไง
ทั้งสองได้ชัดเจนจริงๆมีตั้งหลายปราสาทแต่ว่า
ผมก็หิวหน่อยเลยประมาณนี้
พังทลายเหลือแค่นี้ที่บูรณะ
ไก่ของกิน
วันนี้เราได้ลุงอ้วนพาเป็นไกด์พาเที่ยว มากกว่า1,000 ปีเลยเหรอ ที่ต้นไม้
มูรณะมันก็หมดเยอะมันก็หมด
นี่นะคะวันนี้ถุงปุ๋ยก็พามาเที่ยวนะคะ ที่เขาไปบัดหนึ่งนะคะตำบลจระเข้มาก อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะคะ เป็นปราสาทที่ เก่าแก่มากเลยนะคะ มากกว่า1,000 ปีแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้พาเที่ยวที่นี่ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยว จะมีคลิปหน้านะคะ ก็คือเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวปราสาทหินพนมรุ้งของเราบ้างนั่นเองนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ ขอลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ ดูท้องฟ้าสิคะสวยมาก ฟ้า แดดร้อน แต่ขึ้นมาบนนี้ก็มีลม เราไปดูเพื่อนร่วมทางของเราก่อนนะคะ ก่อนจะไปนะคะ น้อยใหญ่นะคะ เดี๋ยวดูนะคะ น้องปุ๊กกี้ค่ะ น้องหมานะ น้องปุ๊กกี
กี้มานี่ มานี่
้ ปุ๊กกี้ก็มากับเรานั่นเองนะคะ
มาเร็ว
บ๊ายบาย ปุ๊กกี้ บ๊ายบาย